สวัสดีครับ ทีมงาน High-Tech Micro System นะครับ วันนี้เรามานำเสนอตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในรถ BMW X5 คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น x5 F15 นะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นที่เราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูนะครับว่าลูกเล่นนะครับ การทำงานของตัวจอจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ตัวจอเดิมเราได้ถอดถอดออกไปแล้วนะครับ จะเป็นจอใหม่ที่ใส่เข้าไปติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานข้างในกันนะครับ โอเค เรามาอยู่ในรถแล้วนะครับ ตัวจอที่เราติดตั้งเพิ่มไปนะครับ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ระบบการทำงาน Android เวอร์ชันสิบสี่ แล้วนะครับ ส่วนสเปคเขาก็คือ RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ สเปคแรงมากนะครับ ส่วนตัวจอรองรับซิมด้วยใส่ซิมได้ หรือว่าจะแชร์ hotspot จากมือถือเราให้ก็ได้ อันนี้ผมแชร์ hotspot ไปนะครับ สัญญาณเขาขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือกเล่นได้เลย จะเล่นแอปพลิเคชันอะไรนะครับ Entertainment ต่างๆ เราสามารถโหลดได้เพิ่มเติม Play Store ลงชื่อก็ใช้ไปแล้วก็โหลดเพิ่มเติมได้ อยากดูหนังฟังเพลง ดูซีลงซีรีส์ได้หมดเลยนะครับ โหลดแอปดู แล้วก็หน้าจอหน้าจอเดิมๆจากตัวรถนะครับ ให้เรามาคลิกที่ My Car ตัวนี้นะครับ อันนี้คือหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ เราก็สามารถควบคุมได้ปกติเลย ฟังวิทยุ ฟังซีดี ดี วี ดี ของรถปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู คันนี้เขาใส่ซีดีมานะครับ เสียงก็ปรับลดที่พวงมาลัยวิทยุปกตินะครับ อันนี้จะเป็นซีดีของรถนะครับ ฟังก์ชันเดิมของรถมา แล้วถ้าเราอยากจะกลับไปเล่นตัวจอ Android เรานะครับ ให้มาเลือกที่ external device นะครับ เลือกเป็น aux เพราะเสียงของจอ Android เราจะใช้ aux นะครับ อย่างเช่น เอ เอส Play เป็นทีวีออนไลน์นะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว แล้วก็ลองเล่นดู ให้ภาพดีมากเลยนะครับ จอใหญ่เลยนะครับ เราก็เลือกเล่นเลือกช่องได้เลยนะครับ เสียงคุมจากพวงมาลัยก็ได้ ส่วนคันนี้เขาจะมีกล้องถอยมาอยู่แล้วนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยการใช้งานจริงนะครับ กล้องก็ขึ้นแบบนี้ปกติครับ พร้อมเส้นหมุนตามด้วย อ่า เวลาใส่เกียร์ดีก็กลับเข้าภาพที่เราเล่นอยู่ โอเค ถ้าลองกลับไปเล่นแอปอื่นๆดูนะครับ ก็จะมี YouTube หลักๆที่ใช้กันบ่อยๆ อันนี้จะเป็น YouTube นะครับ คือการตอบสนองไวมากนะครับ ตัวจอตัวนี้ จอตรงรุ่น เดี๋ยวผมลองจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ เราเล่น YouTube ควบคู่ไปกับ Google Map นะครับ ก็คือแบ่งหน้าจอนะครับ จะเหมาะสำหรับการเดินทางแบบนี้ Google Map แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลย พัทยา แล้วก็นำทางเนี่ยครับ เราก็ลากเขามาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็เปิดตัว YouTube ควบคู่กันไป ก็คุมได้ทั้งสองจอเลยนะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่จอให้มานะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางเลย YouTube ฝั่งหนึ่ง Map ฝั่งหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ โอเค นี่หน้าตาของจอ Android นะครับ อันนี้จะเป็น Google Map นะครับ แผนที่นำทางที่เราเล่นเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นเพลงที่มาจากตัวเครื่อง หรือจะเสียบ ยู เอส บี เล่นก็ได้นะครับ เราจะมี ยู เอส บี เดินไว้ให้อยู่นะครับ ด้านใต้คอนโซล แล้วก็มีบลูทูธโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตัวจอตัวนี้สามารถทำเป็น Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ด้วยนะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ อันนี้ My Car ก็คือกลับเข้าหน้าฟังก์ชันรถนะครับ หน้าจอเดิมๆของรถนะครับ ถ้าอยากจะเข้าจอ Android ก็แตะสองที แล้วก็จะมีข้อมูลของตัวรถปกตินะครับ เป็นรูปไมล์นะครับ ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเปลี่ยนสีเลือกสีได้แบบนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในรถ BMW X ห้า นะครับ F สิบห้า โอเค ถ้าสนใจติดต่อทีมงาน Hitech Microsystem ได้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ